ค่ะ สวัสดีอีกครั้งค่ะ วันนี้เราจะ กลับมาเรียนอีกเรื่องหนึ่งนะคะ เรื่องของการ detect คนในภาพวิดีโอนะคะ ว่าเขาเดินไปทางไหน แล้วก็ทิศทางที่ ไม่ใช่ทิศทางสิหมายถึงว่าตำแหน่งบริเวณที่เขาเดินไปบ่อยๆ ซ้ำๆอะไรเงี้ยนะคะ เราก็จะขึ้นเป็น hotspot ให้ เพราะนั้นเนี่ยวันนี้เราก็จะมาเล่นที่ตัวT heatmap นะคะ ทีนี้สิ่งแรกที่เราต้องทำก็คือเข้าไปใน เว็บ AI for Thai นะคะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าแรก แล้วก็ล็อกอินให้เรียบร้อยนะคะ ก็จะเห็น user เรานะคะ อยู่ทางขวาบนเนาะ หลังจากนั้นก็คลิกเข้าไปใน developer เหมือนเดิมนะคะ developer เราก็จะเจอว่า วันนี้สิ่งที่เราจะเล่นคือ T heatmap เนี่ยมันอยู่ตรงไหนมันอยู่ตรงที่เนี้ยค่ะ person activity นะคะ เข้าไป แล้วเราก็กดคำว่าT heatmap นะคะ T heatmap เขาก็จะอธิบายนะคะว่าไอตัวAPI ของ T heatmap เนี่ยมันใช้ทำอะไรเนาะเขาก็จะบอกว่ามันเป็นการประเมินความหนาแน่นของบุคคลที่เข้าไปใช้ในพื้นที่ต่างๆ แล้วก็จะขึ้นเป็น hotspot ความร้อนให้เนาะว่าตรงไหนที่มีถ้าเป็นสีแดงมากจุดไหนก็จะมีคนเดินมากนะคะ มีหลายคนเดินในตำแหน่งนั้นมากนะคะ จุดไหนที่เป็นสีฟ้าก็คือตรงนั้นมีน้อย แล้วก็อธิบายว่าการเรียก API ของเราเรียกยังไงนะ แล้วก็ output ที่จะออก ทีนี้เนื่องจากว่าจริงๆของประโยชน์ของการใช้ T heatmap ตัวนี้มันต้องเกิดจากการใช้ภาพหลาย ๆ ภาพ มารวมกัน แต่เนื่องด้วยจากว่าการ limit ของเรานะคะของ AI for Thai เนี่ยเราให้ได้ใช้ภาพที่ส่งมาได้สูงสุดน่ะคือ 5 เฟรม นะคะ 5 เฟรมหรือ 5 ภาพ ดังนั้นก็คือถ้าไม่เกิน 5 ภาพ เราก็จะประมวลผลภาพที่ 1 แล้วก็ return คืนไป ว่าตำแหน่งอยู่ที่ไหนพร้อมกับประมวลผลภาพที่ 2 ประมวลผลภาพที่ 3 ภาพที่ 4 ภาพที่ 5 แล้วก็สรุป สุดท้ายออกมาเป็นภาพของ hotspot ให้เราดูนะคะ ว่าตำแหน่งไหนที่มี คนเดินไปมากที่สุดหรือหนาแน่นมากที่สุดนะคะ เหมือนเดิมทางนี้ก็จะเป็นโค้ดนะคะ โค้ดในภาษาต่างๆนะคะ ที่เรา เขียนเป็นตัวอย่างไว้ให้นะคะ แล้วก็ไล่ลงมาเรื่อยๆเลยนะคะ เราก็มา ใครถนัดภาษาไหนนะคะ ก็ลองเล่นดูนะคะ เล่นดูว่ามีปัญหามีอะไรก็ติดต่อเข้ามาได้บน Facebook AI for Thai นะคะ เหมือนเดิมนะคะ ทางเราก็จะเป็นภาษาของ Python นะคะ Python Python แล้วก็มีข้างล่างก็มี source code ให้หมดเลย แล้วก็ก๊อปเหมือนเดิม ก๊อปเหมือนเดิมเลยนะคะ แล้วก็มาที่ อันนี้เราใช้เบราว์เซอร์เป็น ของเบราว์เซอร์ Chrome นะคะเบราว์เซอร์ของ Google นะคะ เป็น Chrome แล้วหลังจากนั้นเราก็ไปที่ Colab ค่ะ ถ้าใครเคยเข้าแล้วก็เข้าทางอย่างนี้ได้เลย แต่ถ้าใครไม่เคยเข้าก็ไปที่ นะคะ แล้วก็ search คำว่า Colab นะคะ lab นะ เป็น lab Colab นะคะ อย่างนี้เนาะ มันก็จะขึ้นอันนี้มา แล้วก็คลิกต่อไปได้ ก็จะเข้ามาที่เดียวกันนะคะ Colab Research รอแป๊บหนึ่งให้เขาบูตเครื่องอะไรให้เรียบร้อยก่อนเนาะ แล้วเราก็ new notebook ค่ะ แป๊บหนึ่งนะคะ ระบบก็จะสร้างตัว environment ให้เราก่อนนะคะ เพื่อให้เราพร้อมใช้งาน lib ต่างๆ ก็จะโหลดมาทิ้งไว้ให้เราเลย พอเราได้แล้วทีนี้ ตัวที่โค้ดที่เราเอามาเมื่อกี้นะคะ เราก็ copy paste ไว้ที่นี่อ่ะเรียบร้อย แล้วก็จะเห็นโค้ดแล้วนะคะว่า อย่างที่บอกไปเนาะ heatmap มันเล่นได้ 5 ภาพหรือ 5 เฟรมดังนั้นตรงนี้ก็จะเป็นท่อนของภาพ ท่อนของภาพที่เราใส่เข้ามานะคะ ก็แต่ว่า ผู้ใช้หรือผู้เล่นอาจจะลองดูที่ 1 เฟรม 2 เฟรม 3 เฟรม 4 เฟรมได้นะคะ แต่แล้วก็ถึง 5 เฟรม เกิน 5 เฟรมไม่ได้นะคะ แล้วก็limit ไว้ให้แค่นี้ในการส่ง 1 ครั้งนะคะ ก็ลองเล่นดูได้ แล้วก็หลังจากนั้นนะคะ ข้างล่างก็จะเป็นเรื่องโค้ดและโค้ดพวกนี้เราก็ ทำเหมือนกับยกตัวอย่างเขียนมาให้เรียบร้อยแล้วก็เขียนตามนี้เลยนะคะ จนสุดท้ายนะคะ เราก็จะได้ JSON ออกมาเราจะพิมพ์ JSON ออกมาให้ด้วยอ่ะทีนี้ สิ่งที่เราทำก็คือเราต้องไปหาภาพนะคะ เหมือนเดิมต้องไปหาภาพก็ไป search ตาม Google เนาะ Google ว่ามีอะไรบ้างนะคะ ถ้า ผู้ใช้บางท่าน มีวิดีโอหรือว่าโหลดวิดีโอไว้อยู่แล้วนะคะ ก็จะสามารถ เอามาทำในขั้นตอนก่อนหน้านี้นะคะเดี๋ยวจะยกตัวอย่างให้ดู สมมุติว่าเรามีวิดีโอแล้วเราไป search ไว้แล้วเรียบร้อยนะคะแล้วก็ก๊อปมาวางตรงนี้ นะคะ เดี๋ยวเราจะไปหาวิดีโอมาใส่ตรงนี้ให้ก่อนนะคะ ค่ะ ทีนี้เราก็ได้มาแล้วเรียบร้อย เราก็จะได้วิดีโอมาซึ่งอยู่ทางฝั่งนี้นะคะ วิดีโอเราจะชื่อว่าwalking MP4 นะคะ MP4 MP4 แล้วก็มาเรียบร้อยแล้ว แล้วทีนี้สิ่งที่เราต้องทำต่อจากนี้ก็คือว่า เราทางฝั่ง API เนี่ยรับเป็น image นะคะ รับเป็น image แต่ว่าสิ่งที่เรามีเนี่ยมันเป็นวิดีโอ เราก็ต้องทำการตัดวิดีโอออกเป็นเฟรมเฟรมเป็นทีละภาพก่อนนะคะ ทีนี้สิ่งที่เราทำก็คือ เดี๋ยวเราจะเรียกใช้คำสั่งที่ ทาง Python เป็นฟังก์ชันเหมือน library อย่างเงี้ยนะคะ ที่เขา provide ให้อยู่แล้วนะคะ เราก็ต้องทำก่อนที่จะเข้าโปรแกรมอันนี้นะคะ แล้วก็ไปกดที่โค้ดก่อนเพื่อให้ add ช่องที่เราจะสามารถใส่โค้ดชุดหนึ่งเข้าไปก่อนนะคะ แล้วเราพิมพ์โค้ดตามนี้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นชื่อไฟล์นะคะ ชื่อไฟล์ของวิดีโอที่เราจะตัดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นชื่อ เฟรมนะคะ แล้วว่าเราจะให้ตัดกี่เฟรมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นวินาทีละ1เฟรม แล้วก็ชื่อที่เราจะให้เป็น output นะคะ ว่าตัดแล้วเนี่ย เราจะให้ชื่อว่าอะไร แล้วก็พยายามตั้งให้สอดคล้องกับไฟล์ที่เราจะเรียกใช้เมื่อกี้เนาะ แล้วก็ลบ โอเค ประมาณนี้น่าจะถูกแล้ว โอเคนะคะ ชื่อวิดีโอตรงกันแล้วนะคะ กับสิ่งที่เรามีเนาะ แล้วก็อันนี้คือการตัดเป็น frame per sec นะคะ แล้วก็ชื่อ output ที่จะให้ออกนะคะ ว่าตัดเป็นเฟรมแล้วจะให้เอาออกเป็นอะไร ทีนี้เปอร์เซ็นต์ d ก็คือเป็นเลขค่ะ 1 2 3 4 5 อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าตัดออกมาแล้วเนี่ยในมันตัดมา1 frame per sec แต่วิดีโอเรามีหลาย sec นะคะ มันก็จะได้หลายภาพ แล้วก็จะให้มันเรียง number ไปเรื่อยๆนะคะ ทีนี้ถ้าเราไปเขียนใน Python เอง ตรงนี้เราต้องไปหา lib มาลงนะคะ อันนี้เราต้องไปหา lib มาลงนะคะ ชื่อนี้นะ ที่เครื่องเราถึงจะเรียกได้ แต่เนื่องจากตัว Colab เขามีไว้ให้แล้วนะคะ เราก็ไม่ต้องสั่ง pip install อะไรนะคะ เพราะว่าอันนี้มีแล้ว แล้วก็ลองรันดู ได้ไหมเอ่ยใช้เวลานิดหนึ่งนะคะ ในการจัดการวิดีโอนะ เขาก็จะฟ้องนู่นนี่นั่นมาแป๊บหนึ่งนะคะ แป๊บหนึ่งถ้าตัดสำเร็จเราจะเห็นว่าเห็นไหมคะ มาแล้ว ไฟล์เยอะแยะเลยในนี้ ไฟล์ที่เราตัดได้นะคะ ก็จะชื่อตามนี้เลยพอตัดสำเร็จเรียบร้อยแล้ว ฝั่งทางนี้ก็จะขึ้นเหมือนกัน เพราะว่าไฟล์ที่ตัดก็จะอยู่ใน directory แถวๆนี้แหละค่ะ ก็จะแตกออกมาให้ แล้วถ้าเรา ls ดูก็จะเจอว่าเนี่ยได้ภาพออกมาแล้ว เป็นอย่างนี้ ภาพก็ได้จะได้ประมาณสัก 29 30 31 ภาพนะคะ มีจำนวนภาพประมาณ 31 ภาพ โอเค หลังจากนั้นสิ่งที่เราต้องทำก็คือว่าเราจะดูว่าภาพไหนภาพที่มีคนเดินเนี่ยมันประมาณภาพไหนใช่ไหมคะเมื่อกี้เราก็ดูไว้แล้วแหละแอบดูไว้แล้วภาพนี้ประมาณที่ภาพ 11 นะคะ 11 12 13 14 นะคะ 15 ภาพนี้จะมีคนเดิน ซึ่งเหมือนกับว่าตรงหัววิดีโอนะคะ ช่วงแรกๆเนี่ยจะยังไม่มีคนเดินนะคะ เราก็ข้ามไปเลย ไปเอาท่อนที่เราสนใจนะคะ หรือจริงๆอ่ะตรงนี้ภาพจะเอาเป็นภาพไม่ต่อเนื่องก็ได้นะ 3 5 7 9 หรือ 1 1 แล้วมา 5 แล้วมา 9 อะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ กระโดดก็ได้ แต่ว่าในภาพนั้นนะเราก็จะดูว่าตรงไหนที่มีคนเราก็จะ detect ให้นะคะ ทีนี้ลองกดดูนะคะ มาดูผลลัพธ์กันว่าเป็นยังไง ก็จะประมวลผลนานกว่าตัว API ตัวอื่นนิดนึงนะคะ มาแล้วมาแล้วโอเคมันก็บอกว่าเนี่ยภาพที่ input ไปอย่างนี้นะคะ แล้วภาพที่ output เขาก็จะแสดงให้ดูภาพที่ output ประมาณนี้ ก็จะมีคนเดินตามจุดต่างๆนะคะ เนื่องจากในวิดีโอนี้เป็นคนเดินสวนทางกันนะ เพราะนั้นจุดมันก็เลยหลากหลายไปหมดเลย ทีนี้สิ่งที่เราจะดูก็คือว่าเรามาดูที่ภาพ 11 เราใส่เข้าไปเบอร์ภาพ 11 นะ เราต้องขยับนิดนึงแหละ เพราะว่าภาพมัน ใหญ่หน่อย <laughs> ภาพมันใหญ่หน่อยทำให้เรามองไม่เห็นเนาะ ภาพก็จะประมาณนี้ มีคนเดินจาก มุมทางด้านล่างนะคะ ล่างซ้าย แล้วก็มุมขวาบนเนี่ยค่ะ 3 คนนะคะ 3 คนเดินทางนี้มา เดินลงมาใช่ป่ะคะ แล้วก็ 1 คนเดินจากด้านล่างขึ้นไปนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ ภาพ 11 ภาพ 12 ก็เหมือนกัน ก็คือเขาก็เดินเข้าหากันนะคะ เขาก็เดินเข้าหากัน ตำแหน่ง เพราะฉะนั้นตำแหน่งที่เดินน่ะก็จะแบบหลากหลายมากเลยนะคะ เดินเข้าหากัน ก็ output ภาพก็จะเป็นดังที่เห็นอันนี้เนาะ นะคะ ว่าเนี่ยมีหลายจุดที่เขาเดิน 3 คนเดินมาทางนี้ 2 คนเดินไปทางนี้อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ซ้อน แล้วก็มีการซับซ้อนกันของจุดนะคะ ก็จะเป็นจุดสีแดง แบบนี้นะคะ ก็คือ output ทีนี้ประยุกต์ใช้ก็คือว่าผู้ใช้ เอาไปประยุกต์ใช้ท่อนไหนได้บ้าง ก็คือจะไปท่อนที่ยังไงดีล่ะ ท่อนที่เอาไว้วิเคราะห์ภาพนะคะ วิเคราะห์ภาพวิดีโอ ที่เข้ามาดูใน เทศกาลหรือ เทศกาลของการจัดนิทรรศการนะคะ หรือว่าในการดูแกลเลอรี่ของเรานะคะ หรือในการเดินห้างว่าพื้นที่ไหนที่มีคนเดินเยอะที่สุดนะคะ เอาไว้ไปประมวลผลช่วยในการ วิเคราะห์ในการจัดบูธในการจัดสถานที่ในการหาคนมาลงพื้นที่นะคะ เพื่อช่วยให้ในการจัดงานการแสดงต่างๆเนี่ยเป็นไปได้อย่างราบรื่นนะคะ โอเค หลังจาก ที่เราทำได้ประมาณนี้ก็ตัว API T Heatmap ก็จะจบเท่านี้ค่ะ